สวัสดีครับผมเชฟต๊ะ Channel ครับมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสมายามพี่ปลาไหลให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้หมายเก่าว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันนะครับว่าสิได้จักโตมื้อนี้ ลังแรกครับ โอ้ยกอหญ้า ลังแรกกอหญ้า ลังแรกบ่มีโตครับ ลังแรก <laughs> บ่ถือครับพี่น้อง มาลุ้นอันที่สองนำกันต่อครับ ว่าสิได้จักโตครับมื้อนี้ มันสิเบิดหรือบ่หรือเหลือครับ ปลาไหลไม้นี่ เอาครับ นี่ครับตัวแรกครับ ตัวแรกอยู่บางสองครับไปเดี๋ยวไปเที่ยวก่อน โอ้ ตัวแรกมาแล้วครับ มื้อนี้มาสวยตื่นสวย หลังที่สามครับ อืม ห้อยหนูขวด หนูใหญ่นะนี่เนี่ย เอ้า มีโตครับ หลังที่สามก็ได้โตครับเอ้า ครับหลังที่สามมีโตครับพี่น้อง ไปยาวหลังที่สี่กันต่อ หลังที่สามก็ถือครับอู้ ห้อยน่าจะเป็นห้อยหนูกัดแล้วครับผมว่า อู้ขี่มันไหม นี่ อู้ กินทั้งนอกเลยตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องหาแนวมาดักเดี๋ยว น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับหนู ขี่กอมันไงมัน โอ้ อันนี้ก็หกเนี่ย บ่ได้เปิดยาออกก่อน เบิ่ง หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่บ่เข้าครับไปหลังที่ห้ากันต่อครับ มันเป็นป่าอ้อยเนาะครับมัน โอ้หนูมันมากัด กินอยู่ ข้างเลยครับแม่ มันออกมากินอยู่ข้างนอกเลยหนู โอ้น่าสิตัวใหญ่อยู่ แถวนี้คือสิบ่ทันมีไผมาใส่หนูครับผมว่า หลังที่ห้าครับ มาเลยเด้อ ปั๊บ บ่เข้าครับหลังที่ห้าเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน หาตัวโอ้ยหาหลังบ่แต่ได้สองตัว แม่นบ่วะ ตะเลิดบังบ่วะครับ บ่แม่นนะ มันมาเด้อครับหลังที่หก เคยเข้าสองนี่หม้องนี้ แม่ นี่คือนิ่งแท้ หลังที่หกบ่ถูกเด้อ นี่ หลังที่เจ็ด มีตัวหนึ่งครับ ไปขอไปยามหลังที่แปดกันต่อ เจ็ดหลัง ได้สามตัว ใส่พัด เดี๋ยวแวะ ยามตุ่มกันครับ ตุ่มใส่ถิ่มไว้สามครับ เบิ่งบังแรงครับตุ่ม เอา หลังแรกเขาตัวนึงครับตุ่ม เอาเดี๋ยวเติมกันอยู่ครับใส่พัด ไปเดี๋ยวคอยผมสิพาไปยาม หลังที่สองกันครับตุ่ม ไปครับยามตุ่มหลังที่สองกันต่อ สิมานบ่ครับพี่น้องลุ้นนำกันเด้อ อ้าว นี่ครับ โอ้นี่เขาสองครับตุ่มตัวนี้ ใส่พัดคือกันครับหมานครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตเทใส่มือมันก่อนนะครับ นี่ครับ สองตัวใส่พัดเลยครับงามๆนี่ครับ บางหันเขาสองใส่พัดครับ ไป ยามตุ่มหลังสุดท้ายครับหลังที่สามตุ่ม สีขาวบ่ครับ มาหลุดน้ำกันครับหลังสุดท้ายของตุ่ม หมากับเฮาเว้ยเขามากรีดยางครับ อืม หลังสุดท้ายบ่เขาครับ ไปเหลือบังลั่นอีกบังหนึ่งพาไปยำ แล้วก็กลับบ้านกันครับผม นี่แหละครับหม่องผมหากินน้อยๆคลองน้อยๆครับ ซ้ำนี้เลยล่ะนี่ ฝุ่นฟังฝุ่นก็เป็นบังลั่นครับหนูก็หลาย คลองซ้ำนี่ครับ คลองน้อยๆจังซี่อ้อม อ้อมไปจังซั่นครับฝุ่นบังลั่นอยู่แจ้ฝุ่น นี่ครับคลองผมใส่โค้งๆจังซี่ครับหาไม้จังซี่ อ้อมไม่ฝุ่น นี่ อันนั้นก็เบิดครับหอดต้นมะม่วงครับคลอง น้อยๆครับ ไม้แบบนี้ผมมัก ไปผมเหลืออยู่ บังลั่น หลังนึงครับ วันนี้มาสวยมาสาย นี่ โอ้เดี๋ยวเฮ็ดเมนูอยู่ดอกครับ น่าจะหาหกตัวอยู่มั้งใส่ผัด พอดีได้ จานใหญ่ๆครับ โอ้ยหมาลูกพี่ลูกพี่ใหญ่ผม หมาเห่า <laughs> เอ้ยอย่ากัดกูเด้อ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายนะครับ มาสิมานบ่ นี่แหละ หลังสุดท้ายเฮา ขอตัวใหญ่เด้อครับ <laughs> เอ้ย มีอีก อ๋อ บ่เข้าครับ นะครับมื้อนี้ หกเจ็ดตัวอยู่ดอกคิดว่า <laughs> เฮ็ดเมนูครับ ฝากติดตามด้วยพี่น้อง <laughs> หาเต็ปอะไรนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย